รายงานผลการดำเนินงานประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นำโดยนายเสรี ขามประไพ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 2 แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ พ.ศ. 2566 ถึง 2580 ฉบับปรับปรุง ประเด็น 11 การพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต เป็นกลไกส่งเสริมคุณภาพนักเรียน มีทักษะในศตวรรษที่ 21 รวมทั้งแผนปฏิรูปการศึกษาประเด็นที่ 5 และนโยบายเร่งด่วนสพฐ การจัดการเรียนรู้ Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน แต่สภาพการของสพป.ขอนแก่น เขต 2 โดยเฉพาะวิกฤตโควิด-19 ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพผู้เรียนที่ถดถอย เด็กขาดทักษะการเรียนรู้และการคิด ครูสอนแบบ Passive และไม่เคยผ่านการพัฒนาเรื่อง Active Learning คิดเป็นร้อยละ 24.1% สะท้อนผลการประเมินมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปีงบประมาณ 2564 ได้ระดับปรับปรุง ดังนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 2 นำโดยนายเสรี ขามประไพ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 2 และรองผู้อำนวยการ สพป.ศึกษานิเทศก์และบุคลากรทุกคน จึงร่วมขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติภายใต้รูปแบบการบริหารแบบ 3T4Q Model เพื่อให้ครูมีสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ Active Learning ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพผู้เรียน ผ่านโครงการ การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาเชิงรุก Active Learning 4+1 ด้วยกระบวนการ PLC Professional Learning Community ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ประกอบด้วย 1. ทักษะด้านภาษา 2. ทักษะด้านการคิดคำนวณ 3. ทักษะด้านการแก้ปัญหา 4. ทักษะชีวิตและอาชีพ 5. ทักษะสำหรับเด็กปฐมวัย วิธีการดำเนินการของสำนักงานเขตพื้นที่ในการขับเคลื่อนภายใต้รูปแบบการบริหารแบบ 3T4Q Model ด้วยกระบวนการ Spider ดังนี้ ขั้นที่ 1 วิเคราะห์ตนเอง SWOT ครูขาดความรู้และเข้าใจและไม่เคยผ่านการอบรม 24.1% ขั้นที่ 2 กำหนดแผนและประกาศจุดเน้น Plan and Point Policy ขั้นที่ 3 กระตุ้นส่งเสริม Impulsion จากผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ขั้นที่ 4 การขับเคลื่อนพัฒนา Dynamic ผ่านศึกษานิเทศประจำสาระและทักษะ ขั้นที่ 5 การวัดและประเมินผลตามคุณภาพ Evaluation ในชั้นเรียนทักษะ 4+1 ขั้นที่ 6 การเชิดชูเกียรติ Reward เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การถอดบทเรียนและสร้างขวัญกำลังใจ ซึ่งได้จัดขึ้นแล้วที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2566 ผลที่เกิดขึ้นเชิงประจักษ์ 1. ผู้เรียนร้อยละ 81.46 ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข มีความรู้และสมรรถนะตามมาตรฐานหลักสูตร 2. ครูผู้สอนมีสมรรถนะการจัดการเรียนรู้เชิงรุกตามทักษะรายด้าน ภาพรวมร้อยละ 82.50 ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนด 3. เกิดเครือข่ายชุมชนแห่งการเรียนรู้เพื่อร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งในและนอกสถานศึกษา 4. สำนักงานเขตพื้นที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศและนวัตกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลายทุกศูนย์เครือข่ายสถานศึกษา ปัจจัยความสำเร็จ 1. ความต้องการเปลี่ยนแปลงของครู 2. ความเข้าใจและสนับสนุนส่งเสริมจากผู้เกี่ยวข้อง 3. การพัฒนาที่ต่อเนื่องเป็นระบบ 4. เทคโนโลยีที่มีคุณภาพสูง